สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า จารชนคนสวย ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลินดาหยิบแฟ้มเอกสารแฟ้มหนึ่งออกมาจากตู้นิรภัย ถือเดินมาวางบนโต๊ะทำงานของดร.ดิเรก หล่อนเสียเวลาอยู่เกือบนาทีในการรื้อค้นหาเอกสารฉบับหนึ่งออกมาวางบนโต๊ะ แล้วลินดาก็ล้วงกระเป๋าเสื้อนอนของหล่อน หยิบวัตถุชิ้นหนึ่งออกมา มันคือกล้องถ่ายรูปขนาดจิ๋วซึ่งเป็นกล้องพิเศษ สร้างในประเทศเยอรมนี ใช้ถ่ายเอกสารและของเล็กๆต่างๆในระยะใกล้ มีเลนส์พิเศษถ่ายได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยแสงสว่างมากมายอะไร เพียงแต่แสงสว่างของไฟฟ้าดวงเดียวก็ถ่ายได้ชัดเจน ทุกคนจ้องตาเขม็งมองดูภาพยนตร์ซึ่งเปิดเผยพฤติการหลังฉากของจารสตรีรูปสวยคนนี้ ลินดาจัดแจงตั้งระยะหน้ากล้องและสปีดเรียบร้อย หล่อนเอื้อมมือเปิดไฟโป๊ะบนโต๊ะเขียนหนังสือสว่างจ้า แล้วลินดาก็ยกกล้องขึ้นถ่ายภาพเอกสารลับที่เกี่ยวกับการสร้างจานผีไว้ หล่อนเก็บเอกสารชิ้นนั้นไว้ในแฟ้มตามเดิม และหยิบฉบับอื่นออกมาถ่ายอีกทีละฉบับ รวม5ฉบับด้วยกัน ลินดาพยายามทำงานอย่างรวดเร็วฉับพลัน หล่อนนำแฟ้มเอกสารไปเก็บไว้ในตู้นิรภัยตามเดิม และวางให้ถูกที่ เพื่อไม่ให้นายแพทย์หนุ่มเกิดพิรุธสงสัย หลังจากนั้น ลินดาก็พับกล้องถ่ายรูป เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อนอนของหล่อน เอื้อมมือปิดสวิตช์ไฟบนโต๊ะเขียนหนังสือ และเดินไปปิดไฟกลางห้อง ภายในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของดร.ดิเรก มืดสลัวรางเต็มทน จารสตรีสาวยิ้มออกมาได้ พาตัวเดินออกไปจากห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ภาพยนตร์สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ ทั้งๆที่ยังเหลือฟิล์มอีก100 ฟิตเศษ ดร.ดิเรกจัดแจงเปิดไฟฟ้าในห้อง ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคณะพักสี่สหายและท่านผู้ใหญ่ ซึ่งปรารภกันด้วยความแปลกใจ ดร.ดิเรกยิ้มให้คุณหญิงวาด เห็นความชั่วของลินดาหรือยังครับคุณอา คุณหญิงวาดขบกรามกรอด เลือดรักชาติของท่านเดือดปุดปุด ท่านพูดออกมาด้วยเสียงอันดัง คนอย่างเนี้ยเลี้ยงไม่ได้ ไม่นึกเลยว่าแม่ลินดาจะมีใจชั่วอย่างนี้ โธ่ ชาติของตัวเองแท้ๆยังกล้าทรยศ เห็นแก่เงินสินจ้างรางวัล นี่ถ้าหากว่าพ่อดิเรกไม่มีเครื่องถ่ายหนังพิเศษ เราก็ยังคงหลงเข้าใจผิดคิดว่าลินดาเป็นคนดีสงบเสงี่ยมเจียมตัวน่าสงสาร ประภัยพูดขึ้นทันที อย่างเงี้ยต้องจับแล่เนื้อเอาเกลือทาจึงจะสาสม นวลละออเสริมขึ้นทันที จับส่งตำรวจดีกว่าค่ะ หนังม้วนนี้เป็นประจักษ์พยานอย่างดี ถึงลินดาไม่ยอมรับสารภาพก็ดิ้นไม่หลุด เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังขึ้นลั่นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ คณะพักสี่สหายและท่านผู้ใหญ่ต่างปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้เกือบครึ่งชั่วโมง ในที่สุดก็มอบให้ดร.ดิเรกจัดการกับลินดาต่อไปตามที่เห็นสมควร นิกรผุดลุกขึ้นยืนยกแขนบิดขี้เกียจ อ้าปากหาวออกมาดังๆ ไม่ได้ความเว้ย หนังม้วนเนี่ยไม่มีรสชาติเลย พระเอกหรือผู้ร้ายก็ไม่มี มีแต่นางเอกคนเดียวเท่านั้น พูดจบนิกรก็เดินตุปัดตุเป๋ออกไปจากห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ดร.ดิเรกมองดูคณะพรรคของเขาแล้วกล่าวอย่างเป็นงานเป็นการ ขอให้พวกเราปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน เราจะต้องพยายามสืบหารังใหญ่ของลินดาให้ได้ เพื่อส่งตำรวจไปทลายรังของมัน ลินดาจะต้องมีการติดต่อกับหัวหน้าของเจ้าพวกนี้ พลเห็นพ้องด้วย ถูกแล้ว เราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันปราบปรามพวกจารกรรมให้ได้ ในยามนี้ประเทศชาติของเรากำลังอยู่ในยามคับขัน แล้วคณะพรรคสี่สหายก็ปรึกษาหารือกันต่อไป ลินดาสาวลักษณ์กลับมาถึงบ้านพัชราภรณ์ในราว 17:30 น.จารสตรีสาวเดินนวยนาดเข้ามาในบ้านพัชราภรณ์ด้วยกริยาท่าทางสงบเสงี่ยม แฝงไว้ซึ่งความเศร้าน่าสงสาร หล่อนสวมกระโปรงสีน้ำตาลไหม้และเสื้อแพรคอฮาวายสีเขียวอ่อนเย็นตา พอขึ้นมาบนตึก หล่อนก็แลเห็นละม่อม สาวใช้เก่าแก่ของบ้านพัชราภรณ์กำลังเดินออกมาทางหน้าตึกพอดี ต่างคนต่างยิ้มให้กัน คุณดาไปเที่ยวมาเหรอคะ ลินดายิ้มอ่อนหวาน จ้า วันอาทิตย์อยู่ว่างๆ ก็ไปหาซื้อผ้าตัดเสื้อที่พาหุรัต แล้วก็เลยไปแวะเยี่ยมเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ละม่อมว่า คุณหมอดิเรกสั่งม่อมไว้ค่ะคุณลินดาคะ ถ้าคุณกลับมาให้เชิญคุณไปพบที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์โดยเร็ว เพราะมีธุระสำคัญจะปรึกษาหารือด้วยค่ะ จารสตรีสาวทำหน้าตื่นๆ แต่ไม่ได้คิดว่าด็อกเตอร์ดิเรกล่วงรู้ความลับของหล่อน อ๋อเหรอจ๊ะ อย่างนั้นพี่ม่อมช่วยเอาห่อของ2ถุงนี้ขึ้นไปไว้บนห้องฉันด้วยนะจ๊ะ ฉันจะรีบไปหาคุณหมอเดี๋ยวนี้เลย ลินดาแยกทางกับละม่อม หล่อนตรงไปยังห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของนายแพทย์หนุ่ม ในเวลาเดียวกันนี้เอง ดร.ดิเรกกับพลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึก กำลังนั่งปรึกษาหารือกันในเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติการของลินดาจารสตรีสาว เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง การสนทนาก็หยุดชะงักลงทันที ดร.ดิเรกมองไปที่ประตูกระจกฝ้าแล้วกล่าวคำอนุญาต
Come in.
ลินดาเปิดประตูพาตัวเข้ามาในห้องแล้วปิดประตูไว้ตามเดิม คณะพักสี่สหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกจ้องตาเขม็งมองดูหล่อน ทุกคนอนาถใจไปตามกันด้วยนึกไม่ถึงว่า ลินดาแม่สาวงามจะกลายเป็นจารสตรี หญิงสาวรู้สึกแปลกใจที่สี่สหายมีสีหน้าบึ้งตึงผิดปกติ
เชิญมานี่ คุณลินดา
นายแพทย์หนุ่มพูดเสียงกร้าว ลินดาเดินเข้ามาหาหยุดยืนเบื้องหน้าสี่สหาย อาเสี่ยกิมหงวนตวาดแวด นั่งลง ลินดายิ้มแห้งๆสุดตัวนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอคะคุณลุง หล่อนถามเจ้าคุณปัจจนึกอย่างนอบน้อม ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมทุกคนจึงมองดูดิฉันด้วยสายตาที่น่ากลัวเช่นนี้ ดิเรกขบกรามกล้วมกล้วมหันมาทางนี้ก่อน
เฮ้ย แกช่วยอธิบายให้หล่อนฟังหน่อยเถอะว่า หล่อนได้ทำความผิดอย่างร้ายแรงจนกระทั่งเราไม่มีทางจะอภัยให้ได้ อย่าให้กันพูดเลย กันน่ะเจ็บใจจนเหลือที่จะกล่าวแล้ว
นายจอมทะเลนพยักหน้าหันขวับมาทางหล่อน ใบหน้าของนิกรเคร่งเครียด ริมฝีปากเม้มเป็นเส้นตรง ในตาลืมโพลงแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ลินดาอกสั่นขวัญแขวนเผลอตัวยกมือเกาะแขนอาเซีย อุ๊ย ช่วยดิฉันด้วยค่ะทำไมคุณนิกรมองดิฉันอย่างนี้ อาเซียปลอบใจหล่อน มันไม่ทำคุณหรอกครับ ตั้งแต่คบกันมามันไม่เคยกัดใครเลย
อ้าว
นิกรร้องลั่น หันมาทำตาเขียวกับกิมหงวน
อย่าให้เสียบทบาทสิเว้ยแล้วกัน เวลาเนี้ยไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเล่นหัวกัน ทะลึ่ง
เสี่ยหงวนพยักหน้า
เอา ต่อไปเถอะ มีหวังได้ตุ๊กตาทองแน่
นิกรยิ้มเล็กน้อย หันขวับมาทางจารสตรีสาว แล้วยกมือชี้หน้าหล่อน
คุณลินดา บัดนี้เรารู้ดีว่าคุณเป็นจารสตรี
นิกรพูดเสียงกร้าวน่ากลัว
เท่าที่คุณเข้ามาทำงานกับดิเรก และอาศัยอยู่ในบ้านเรา ก็เพื่อขโมยเอกสารสำคัญในการสร้างอาวุธวิเศษของเราไปขายให้ฝ่ายศัตรู มีอะไรที่คุณจะแก้ตัวไหม
ลินดาใจหายวาบ ใบหน้าของหล่อนซีดเผือดผิดปกติ หล่อนพยายามฝืนแสดงกิริยาท่าทางให้เป็นปกติและยิ้มให้นิกร นี่นึกยังไงขึ้นมาล่ะคะ ถึงได้สัพยอกดิฉันด้วยเรื่องที่น่ากลัวเช่นนี้ นิกรยกมือชี้หน้าหล่อนทันที
อย่าทำหน้าตายหน่อยเลยนะลินดา คุณนึกแล้วว่าการกระทำของคุณจะรอดพ้นสายตาของพวกเราไปได้ ผมจะบอกให้ เมื่อคืนนี้ คุณได้ลอบเข้ามาในห้องทดลองวิทยาศาสตร์นี้ และเปิดตู้เซฟเอาเอกสารสำคัญออกมา คุณได้ถ่ายรูปเอกสารเหล่านั้นไปได้หลายฉบับ ซึ่งขณะนี้ คุณอาจจะส่งฟิล์มรูปเหล่านั้น ไปให้ฝ่ายศัตรูของเราก็ได้ เพราะวันนี้คุณหายไปตลอดวัน
จารชนคนสวยมีทีท่าเหมือนกับจะเป็นลม เม็ดเหงื่อปรากฏขึ้นทั่วใบหน้าของหล่อน แต่หล่อนก็ยังปากแข็งไม่ยอมสารภาพผิด ดิฉันน่ะเหรอคะ จะกล้าอุกอาจถึงอย่างนั้น โปรดให้ความยุติธรรมกับฉันบ้าง ทำไมคุณกล่าวหาดิฉันด้วยข้อหาอันรุนแรงแต่ปราศจากมูลความจริงล่ะคะ พลพัชราภรณ์พูดขึ้นทันที
รับสารภาพเสียดีกว่าคุณลินดา ถ้าคุณไม่รับ เราจะมอบตัวคุณให้ตำรวจจัดการกับคุณเดี๋ยวนี้ คุณคงทราบดีแล้วว่า โทษของการจารกรรมคือยิงเป้า คุณจะไม่ได้รับความเมตตาปราณีจากศาลเลย
หล่อนขมวดคิ้วย่น ค่อยๆหันหน้ามาทางพล คุณมีประจักษ์พยานหรือหลักฐานอะไรคะที่กล่าวหาดิฉันอย่างนี้ เจ้าคุณปัจจนึกลุกขึ้นยืนกล่าวกับลินดาด้วยเสียงหนักๆ
หลานสาว ลุงน่ะสงสารเธอและเอ็นดูเธอมากนะจะบอกให้ แต่เดี๋ยวนี้ ลุงหมดความเมตตาปราณีเธอแล้ว เพราะเธอเป็นคนขายชาติทรยศต่อชาติ
และเจ้าคุณก็เดินมาที่โต๊ะเครื่องฉายภาพยนตร์ หยิบภาพยนตร์ม้วนนั้นชูให้ลินดาเห็น
นี่ยังไงลินดา นี่คือพยานหลักฐานสำคัญยิ่ง เธอคงไม่รู้ตัวว่า ตลอดเวลาที่เธอลอบเข้ามาทำงานในห้องนี้เมื่อคืนนี้ ดิเรกได้ถ่ายการเคลื่อนไหวและพฤติการของเธอไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วน หนังม้วนนี้ ถ่ายด้วยเครื่องอัตโนมัติ มันจะทำให้เธอยอมจำนนในข้อหา ในเมื่อเธอได้เห็นภาพของเธอในจอ
เจ้าคุณปัจจนึกเดินมานั่งตามเดิม ภายในห้องเงียบกริบไปชั่วขณะ อาเสี่ยกิมหงวนจ้องมองดูหล่อน พอสบตาหล่อนเขาก็พูดขึ้นเบาๆคุณเป็นคนไทย ผมเชื่อว่าบิดามารดาของคุณก็เป็นคนไทย ทำไมคุณถึงยอมทรยศต่อประเทศชาติของเราล่ะครับ คุณน่าจะทราบดีแล้วว่า ลัทธิมหาประลัยนั้นจะทำลายประเทศชาติของเราให้ย่อยยับ ดร.ดิเรกเค้นหัวเราะเสียงกร้าว
อยู่เลวมากลินดา อยู่เสียชาติที่ถือกำเนิดเกิดมาเป็นคนไทย ถ้าหากว่ายูยังปากแข็ง ไม่ยอมรับสารภาพ ไอจะโทรศัพท์เรียกตำรวจมาจัดการกับยูเดี๋ยวนี้
จารสตรีสาวยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไข หล่อนทำตาแดงๆเหมือนกับจะร้องไห้ มองเห็นภาพตนเองกำลังถูกยิงเป้าด้วยปืนกลมือของเจ้าหน้าที่ที่เรือนจำบางขวาง ในที่สุดลินดาก็ยอมสารภาพโดยดี คุณหมอ หล่อนพูดเสียงเครือแกมสะอื้น ดิฉัน ไม่มีทางที่จะแก้ตัวอีกแล้ว เพราะความเฉลียวฉลาดผิดมนุษย์ของคุณหมอ นิกรพูดเสริมขึ้น
ก็นั่นนะสิ คุณควรรู้ว่า ดิเรกน่ะไม่ใช่คนเหมือนอย่างเรา เขาฉลาดยิ่งกว่าบูลด็อกหรือเกรฮาวอะไรเหล่านี้
ลินดายิ้มเศร้าๆมองดูคณะพักสีสหาย และสิ้นสุดสายตาที่ใบหน้าของเจ้าคุณปัจจนึก คุณลุงขา หนูผิดไปแล้วค่ะ หนูชั่วไปแล้ว อำนาจของเงินทำให้หนูต้องทรยศต่อประเทศ และยอมขายชาติ หนูจะเลิกก็เลิกไม่ได้ เพราะหนูถูกควบคุมตัว และตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมันทุกฝีก้าว หนูเป็นคนจนค่ะ คุณลุงขา คุณพ่อของหนูแก่มากแล้วค่ะ ความหมุนเวียนและจังหวะของชีวิตทำให้หนูตกเข้าไปเป็นสมาชิกของลัทธิอุบาทนั้น เขาส่งหนูมาทำงานที่นี่ หนูจึงมาสมัครขอทำงานกับคุณหมอ เพื่อขโมยแบบแปลนและรายละเอียดในการสร้างจานผีส่งไปให้เขา สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างมองหน้ากัน และถอนใจเฮือกใหญ่พร้อมๆกัน พลขยับเก้าอี้มานั่งข้างหล่อน แล้วกล่าวถามลินดา คุณบอกผมหน่อยสิครับ คุณได้รับความรู้ความชำนาญในการเปิดเซฟมาจากใคร หล่อนมองดูหน้าในพัชราภรณ์ด้วยสายตาแสดงการวิงวอน คุณพ่อของดิฉันเป็นช่างทำตู้เซฟค่ะ เมื่อครั้งที่คุณพ่อของดิฉันยังรุ่งเรือง คุณพ่อได้สั่งเซฟมาจากต่างประเทศ และทำเซฟขายค่ะ ดิฉันอยู่ใกล้ชิดกับคุณพ่อ เคยช่วยท่านทำงานมาแต่เล็กแต่น้อย ดิฉันจึงสามารถเปิดเซฟได้ทุกชนิด ถึงแม้ว่าเป็นเซฟที่ใช้โค้ดลับ ดิฉันก็ทราบดีว่าใช้โค้ดยังไงจึงจะเปิดเซฟได้ ส่วนเซฟที่ใส่กุญแจ ดิฉันก็จะไขออกได้ เพียงใช้ลวดขนาดใหญ่เส้นเดียวเท่านั้น นิกรลืมตาโพลง
เออเหอ ว่างๆ สอนให้ผมหน่อยเถอะครับ ผมจะได้เปิดเซฟพ่อตาของผม
เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งเล็กน้อย
ทะลึ่งละ
ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ ลินดายกฝ่ามือปิดหน้า ร้องไห้กระซิกกระซิก สักครู่หล่อนก็กล่าวกับนายแพทย์หนุ่ม คุณหมอคะ กรุณาอย่าส่งตัวดิฉันให้ตำรวจเลยนะคะ ดิฉันผิดไปแล้วล่ะค่ะ ดร.ดิเรกมองดูหล่อนอย่างสงสารและเห็นใจ
ประเดี๋ยวนะครับ ขอให้ผมได้ปรึกษาหารือกับพรรคพวกของผมซะก่อนว่า เราควรจะจัดการกับคุณยังไง
แล้วดิเรกก็หันมาทางคณะพรรคของเขา
ว่าไงพวกเรา ถ้าหากว่าเรามอบตัวคุณลินดา คุณลินดาก็จะถูกฟ้องเป็นจำเลย และแน่นอนเหลือเกิน ศาลคงจะพิพากษาให้ประหารชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัย
นิกรพูดขึ้นทันที
อย่าทำแกเลยวะสงสาร ไอ้พวกเรามันก็ดีแต่เอะอะโวยวายงั้นเอง เราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนหรอก แม้จะเป็นศัตรูของเราก็ตาม
กิมหงวนพูดเป็นเสียงเดียวกับนิกร
ลงโทษเป็นส่วนตัวดีกว่า เอาไม้บรรทัดตีมือสัก10 ที ทีหลังจะได้ไม่ทำอย่างนี้อีก หรือไม่ก็ยืนกางแขนบนเก้าอี้สักครึ่งชั่วโมง
ดร.ดิเรกหัวเราะฮือฮือ
ฮะไม่ใช่นักเรียนโว้ย
เจ้าคุณปัจจนึกจุปากดุกิมหงวน
เฮ้ย พูดอะไรเป็นเล่นซะเรื่อยเชียวไอ้นี่
แล้วท่านก็พูดกับนายพัชราภรณ์อย่างเป็นงานเป็นการ
ไอ้หลานชาย ความผิดของแม่ลินดาน่ะ เราอภัยให้ไม่ได้แน่นอน ผู้ที่ทรยศต่อประเทศชาตินั้น เป็นผู้ที่ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง อาเห็นว่า เราควรจะมอบตัวให้เจ้าพนักงานตำรวจเขาจัดการกับลินดาต่อไปตามกฎหมาย
จารสตรีสาวร้องไห้โฮ
<laughs> คุณลุงคะ ถ้าคุณลุงจะส่งหนูให้ตำรวจแล้วก็ ขอให้หนูจัดการกับตัวเองดีกว่าค่ะ
เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มเศร้า
หนูจะทำยังไง
ๆลินดาสะอื้น
หนูจะฆ่าตัวของหนูเองค่ะ หนูขอสารภาพให้คุณลุงทราบว่า หนูไม่ได้ชื่อลินดาหรอกค่ะ ลินดา เป็นแต่เพียงนามแฝงของหนู ซึ่งหัวหน้าสมาคมลับเป็นผู้ตั้งให้หนู ชื่อจริงของหนูคือนงครานค่ะ นงครานนภาพร ญาติพี่น้องของหนูหลายคน ล้วนแต่มีเกียรติยศชื่อเสียง บางคนก็เป็นนักธุรกิจ บางคนก็เป็นข้าราชการ แต่ว่า คุณพ่อของหนูกับหนู เป็นคนที่มีทิฐิมานะ ถึงจะยากจนข้นแค้น ก็ไม่ยอมพึ่งพาอาศัยใคร ถ้าหากว่าคุณลุงมอบตัวหนูให้ตำรวจ ตระกูลของหนูก็จะเสื่อมเสียเพราะหนู ญาติพี่น้องทุกคน จะต้องเจ็บช้ำน้ำใจในพฤติการของหนู ขอให้หนูจัดการพิพากษาประหารตัวของหนูเองเถอะนะคะ หนูจะทำหลักฐานไว้ให้ใครๆเข้าใจว่า หนูฆ่าตัวตายเพราะเรื่องรักๆใครๆ
หล่อนสะอื้นดังๆ
หนูผิดก็ให้หนูรับผิดแต่เพียงคนเดียวเถอะค่ะ อย่าให้พี่น้องและตระกูลของหนูต้องมัวหมองเลยนะคะ
นิกรทำปากแบะยื่นน้ำตาคลอหน่วย เขากลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง แล้วลุกขึ้นยืนกล่าวขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ
ไม่ไหวเว้ย หัวใจจะขาดร้อนแล้ว สงสารเหลือเกินแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้
พูดจบ นายจอมทะเลนก็เดินร้องไห้ออกไปจากห้องทดลองวิทยาศาสตร์ เสียงหวนน้ำตาคลอหน่วย เขามองดูเจ้าคุณปัจจนึกแล้วกล่าวว่า
อภัยให้แกซะไม่ได้เหรอครับคุณอา
ท่านเจ้าคุณสั่นศีรษะ
อาอภัยให้ไม่ได้ ความผิดในเรื่องทรยศต่อประเทศชาติ ไม่มีใครเขาอภัยให้ได้หรอก
ดร.ดิเรกมองดูหน้าหล่อนแล้วพูดขึ้นทันที
คุณนงคราน คุณกล้าพอที่จะทำลายชีวิตของคุณเชียวเหรอ
หยาดน้ำตาของจารสตรีสาวไหลพราก
ค่ะ
นายแพทย์หนุ่มเม้มปากแน่น
ตกลงคุณนงคราน ผมจะให้คุณกินไซยาไนด์ซึ่งจะช่วยให้คุณจบชีวิตของคุณในเวลาเพียง 2-3 นาทีเท่านั้น คุณนงครานครับ คุณคิดถูกแล้ว คนที่ทรยศต่อประเทศชาติควรตายเสียดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป
และดิเรกก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่
ผมสงสารและเห็นใจคุณมาก แต่ความรักชาติของผมมีมากกว่าความสงสารและเห็นใจคุณ ผมจึงยินดีสนับสนุนให้คุณพิพากษาลงโทษตัวเอง
หล่อนยิ้มทั้งน้ำตา
ดิฉันเดินทางผิดไปแล้วค่ะ ความหวังที่จะได้รับเงินสินจ้างนับแสนก็ปรัสนาการไปแล้ว เพราะหัวหน้าเขาบอกว่า เอกสารลับเกี่ยวกับแผนการสร้างจานผีนั้นอ่านไม่รู้เรื่อง เขาให้ดิฉันทำงานต่อไป
นายแพทย์หนุ่มหัวเราะ
<laughs> อย่าว่าแต่เขาเลยครับที่จะอ่านไม่รู้เรื่อง ผมเองบางทีถ้าอารมณ์หงุดหงิดก็อ่านไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะมันเป็นโค้ดลับที่ผมทำขึ้น ผมคนเดียวเท่านั้นที่อ่านออก เอกสารที่คุณขโมยถ่ายรูปเอาไปจะไม่มีค่าอะไรเลย
พลกล่าวกับหล่อนอย่างสุภาพ
คุณนงครานครับ ไหนๆคุณก็ตัดสินใจทำลายชีวิตของตัวคุณเองแล้ว คุณจะสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติของคุณสักครั้งได้ไหมครับ
หล่อนมองดูเขาด้วยแววตาเศร้าๆคุณพลหมายความว่าอะไรคะ
หมายความว่า คุณจะบอกสถานที่ตั้งของสมาคมลับนี้ให้เราทราบได้ไหมครับ เราจะได้ให้ตำรวจจัดการทลายรังไอ้พวกนี้ต่อไป คุณน่าจะทราบดีว่า ทุกวันนี้ เรากำลังอยู่ในความคับขันยิ่ง ชาติของเราจะล่มจมแน่นอน ถ้าหากว่าลัทธิอุบาทนี้ยืนหยัดอยู่ในเมืองไทยอย่างเสรี
นงครานนิ่งอึ้งไปสักครู่
ได้ค่ะคุณพล ดิฉันยินดีจะพาพวกคุณไปชี้รังใหญ่ของพวกนี้ให้ทราบ เมื่อดิฉันทรยศต่อชาติได้ ดิฉันก็ควรจะทรยศต่อพวกมันได้
พลยิ้มให้หล่อน
ถ้าอย่างนั้น พาพวกเราไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
นงครานไม่ขัดข้อง ต่อจากนั้น พลกิมหงวนกับดร.ดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึกกับจารสตรีสาว ก็พากันเดินออกไปจากห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของนายแพทย์หนุ่ม พบนิกรนั่งอยู่ที่เฉลียงหลังตึก อาเสียก็ชวนไปด้วย ตอนหัวค่ำคืนวันนั้นเอง กำลังตำรวจกองตรวจประมาณ30คน พร้อมด้วยอาวุธทันสมัย ก็เข้าบุกบ้านใหญ่หลังหนึ่งทางถนนวิทยุ ซึ่งเป็นรังใหญ่ของลัทธิอุบาทนั้น สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกได้ร่วมมือกับเจ้าพนักงานตำรวจอย่างใกล้ชิด มีการยิงต่อสู้กันอย่างประปราย แต่แล้วเพียงครู่เดียว พวกสมาคมลับก็ยอมจำนนมอบตัวให้เจ้าพนักงานจับกุมแต่โดยดี ตำรวจยึดได้เอกสารในการเผยแพร่มากมาย พร้อมด้วยเครื่องรับส่งวิทยุ อาวุธต่างๆและเอกสารที่สำคัญยิ่งก็คือแผนวินาศกรรมกรุงเทพ ตอนดึกสงัดคืนวันนั้น นงครานภาพร ได้จบชีวิตของหล่อนภายในห้องแคบๆของโรงแรมแห่งหนึ่ง ด้วยยาพิษอย่างร้ายแรงที่ดร.ดิเรกมอบให้ นายแพทย์หนุ่มเป็นผู้พาหล่อนไปเช่าห้องของโรงแรมนั้น หลังจากเขาได้ชี้แจงแสดงเหตุผลให้หล่อนฟังถึงเรื่องประเทศชาติ นงครานก็ยอมกินยาพิษโดยดี หลังจากนั้นดร.ดิเรกก็ทิ้งหล่อนให้นอนสงบเงียบอยู่ในห้องโรงแรมตามลำพัง หนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวทลายรังสมาคมลับอย่างครึกโครม หนังสือพิมพ์ได้สดุดีวีรกรรมอันกล้าหาญของคณะพรรคสี่สหาย ที่ร่วมมือกับเจ้าพนักงานทลายรังสมาคมลับนี้ และ อีกข่าวหนึ่งในหนังสือพิมพ์วันเดียวกันก็คือ สาวสวยฆ่าตัวตายภายในห้องโรงแรม โดยเขียนจดหมายสั้นๆบอกไว้ว่า หล่อนผิดพลาดในเรื่องความรักจึงขอลาโลก คณะพรรคสีสหายเท่านั้นที่ทราบเบื้องหลังการตายของนงครานจารสตรีสาวเป็นอย่างดี ทุกคนเศร้าสลดใจไปตามกัน แต่ก็นึกชมเชยหล่อนที่มีน้ำใจเด็ดเดี่ยว ยอมทำลายชีวิตของตนเอง เมื่อเห็นว่าหล่อนได้ดำเนินวิถีทางของชีวิตผิดพลาด โดยที่ไม่มีใครอภัยให้ได้ คุณหญิงว่าถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความสมเพชเวทนานงคราน แต่แล้วท่านก็พูดกับคณะพรรคสี่สหายว่า คนที่ทำผิดและสำนึกในความผิดของตน เป็นคนที่น่าสงสารน่าเห็นใจที่สุด ไปสู่ที่สุคติเถิดนงครานเอ๋ย ถึงเธอจะชั่วช้าเลวทรามยังไง ฉันก็ยังเอ็นดูเธอเสมอ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่า เธอจะเก่งกล้าเกินหญิงเช่นนี้ เป็นอันว่ารายละเอียดและแบบแปลนสร้างจานผีของดร.ดิเรกนั้น ฝ่ายศัตรูไม่มีโอกาสที่จะลักเอาไปได้เลย ถึงแม้จะเอาไปได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะอ่านไม่รู้เรื่อง เรื่องราวของจารชนคนสวยก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ